สวัสดีครับ วันนี้มาแนะนำเน็ต AIS one two call นะครับ แบบเติมเงินนะครับ เป็นเน็ตแบบรายวันนะครับ ความเร็วที่สองเมกนะครับ ที่ผมแนะนำนะครับ ใช้งานได้ดีลื่นกว่านะครับ ถ้าลูกค้าอยากสมัครไอ้เน็ตรายวันนะครับ ความเร็วสองเมกนะครับ กดตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ ความเร็วสองเมกนะครับ ไม่อั้นไม่ลดนะครับ กดดอกจันตองเจ็ดนะครับ ตามด้วยดอกจันเจ็ดศูนย์แปดสี่นะครับ สามศูนย์หกหกห้าศูนย์นะครับ ดอกจันตองเจ็ด แล้วก็ดอกจันเจ็ดศูนย์แปดสี่สามศูนย์หกหกห้าศูนย์ นี่นะครับ ใช้งานได้หนึ่งวันหรือยี่สิบสี่ชั่วโมงเลยนะครับ สำหรับเน็ตรายวัน แล้วก็ยังมีแพ็คอื่นๆอีกนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมจะแนบเป็นลิงก์ที่จะเข้าไปดูให้อีกนะครับสำหรับเน็ตรายวันนะครับ มีความเร็วตั้งแต่หนึ่งเมก สองเมก หกเมก สิบเมก เอาไว้นะครับ สามารถกดไปตามลิงก์นะครับ แล้วก็เข้าไปดูได้นะครับ ว่ากดสมัครอย่างไรนะครับ โอเคครับ กดได้เลยนะครับ กดลิงก์ได้เลย